สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคุณครูสุจิตราไหมเต็มนะคะหรือว่าคุณครูจิตนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งนะคะไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วมีการกระจายนะคะต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ดูนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ การลบนะคะการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลบไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะข้อที่หนึ่งนั้นเราได้เรียนไปแล้วนะคะในอาทิตย์ก่อนนะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อที่สองคือการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะเราจะมาเรียนข้อที่สองนะคะคือการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน อ่านะคะทีนี้ตัวชี้วัดของมันในหน่วยนี้นะคะ ก็คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะการบวกเราเรียนไปแล้วนะคะแต่มันอยู่ในหัวข้อเดียวกันคือตัวชี้วัดที่คอ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อสี่นะคะ ต้องเขียนมาให้เห็นชัดๆนะคะว่าแต่เราจะมาเรียนนะคะในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะเราจะมาเรียนการลบนะคะในวันนี้นะคะการบวกเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ อ่ามาดูนะคะการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วมีการกระจายนะคะ นักเรียนดูสไลด์ไปด้วยนะคะ ดูสไลด์ไปด้วยแล้วฟังคุณครูอธิบายนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้ถามนะคะ อ่าให้ให้นักเรียนดูสไลด์และดูตัวอักษรลูกศรที่คุณครูชี้ให้ด้วยนะคะ นะว่า อ่าที่คุณครูชี้นะคะ อุ้ยมันเล็กจังเดี๋ยวนะคะ อ่า นะคะ ในเดือนที่ผ่านมาร้านขายอาหารสัตว์ขายอาหารสุนัข ได้ห้าร้อยแปดสิบหกถุง ขายอาหารแมวได้สี่ร้อยหกสิบเจ็ดถุง ร้านขายอาหารสัตว์แห่งนี้ขายอาหารสุนัขได้มากกว่าอาหารแมวกี่ถุง นะคะ เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ก็คือห้าร้อยแปดสิบหกลบสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับ เท่าไหร่ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะอ่าแล้วจำแนกให้คุณครูในสไลด์นะคะเขาจะแยกให้นักเรียนได้เห็นเลยนะคะว่าเป็นหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะนักเรียนดูในหลักหน่วย นะคะหกหน่วยลบเจ็ดหน่วย หกหน่วยเป็นตัวตั้งลบตัวลบคือเจ็ดหน่วยลบไม่ได้นะคะลบไม่ได้นะคะ นักเรียนดูหกหน่วยลบเจ็ดหน่วยไม่ได้ก็ต้องไปยืมในหลักสิบเอ่อไปกระจายจากหลักสิบมาขอโทษด้วยนะคะ เขาให้ใช้คำว่ากระจายนะคะอ่า หกหน่วยลบเจ็ดหน่วยไม่ได้ลบตัวตัวลบไม่ได้ตัวตั้งหกหน่วยก็ไปกระจายจากหลักสิบก็คือแปดสิบกระจายออกมาเป็นสิบนะคะเขียนสิบไว้ก่อนนะคะส่วนหลักสิบเมื่อกระจายออกไปสิบแล้วก็เหลือเจ็ดสิบใช่ไหมคะอ่าเหลือเจ็ดสิบนะคะดูต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะในหกหน่วย นะคะหกหน่วยลบเจ็ดหน่วย ลบไม่ได้เพราะตัวลบมากกว่าตัว ตั้งก็ไปกระจายจากแปดสิบมาสิบนะคะมาสิบแล้วแปดสิบก็เหลือ เจ็ดสิบเมื่อกระจายออกไปแล้วหนึ่งออกไปสิบนะคะขั้นตอนที่สองนักเรียนมาดูอ่านะคะ ดูนะคะ คุณครูซ่อนรูปไว้ก่อนนะคะ อ่านักเรียนดู หลักหน่วยนะคะนักเรียนดูนะคะสิบใช่ไหมคะ มีอยู่และอ่าไปกระจายจากแปดสิบมาสิบ สิบบวกกับหกหน่วยก็เป็นสิบหกดูตรงนี้เลยนะคะดูภาพทางขวามือของนักเรียนเป็นสิบหกเราก็ขีดเลขหกออกแล้วเขียนสิบหกไว้บนตัวเลขหก สิบหกเมื่อได้สิบหกแล้วจำนวนสิบหกตัวตั้งมากกว่าตัวลบก็สามารถลบกันได้สิบหกลบเจ็ดก็เหลือ เก้า นะคะทีนี้แปดสิบ แปดสิบกระจายไปยังหลักหน่วยแล้วสิบก็ต้องเหลือเจ็ดสิบใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขเจ็ดไว้บนหลักบนเลขแปดที่หลักสิบนะคะเจ็ดสิบลบหกสิบได้เจ็ดสิบลบหกสิบได้ก็เท่ากับ สิบเหลือหนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งไว้ในหลักสิบ เมื่อหลักสิบกระจายไปยังหลักหน่วยแล้วมาดูหลักร้อยตัวตั้งของหลักร้อยคือห้าตัวลบคือสี่สามารถลบกันได้เราก็ลบได้เลยก็คือห้าร้อยลบสี่ร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะใน ขั้นตอนที่สูที่สองนะคะในหลักหน่วยสิบหน่วยกับหกหน่วยมาบวกกันก็ได้เท่ากับสิบหกอ่ะดูนะคะสิบหกหน่วยลบเจ็ดหน่วยก็ได้เท่ากับเก้าเขียนเลขเก้าในหลักหน่วย ต่อมาในหลักสิบ เจ็ดสิบเพราะแปดสิบเขา กระจายออกไปแล้วนะคะกระจายออกไปแล้วสิบนะคะก็เหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบลบด้วยหกสิบได้หนึ่งสิบก็เขียนเลขหนึ่งในหลักสิบ ส่วนขั้นที่สามในหลักร้อยห้าร้อยลบด้วยสี่ร้อยก็เหลือหนึ่งร้อยเขียนเลขหนึ่งลงในหลักร้อยดังนั้นห้าร้อยแปดสิบหกลบสี่ร้อยหกสิบเจ็ดก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเก้า นักเรียนเข้าใจนะคะกระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วยนะคะกระจายไปเพราะหลักหน่วยนั้นหกหน่วยลบตัวตั้งไอ้ลบตัวลบเจ็ดหน่วยลบไม่ได้ตัวตั้งน้อยกว่าก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมายังหลักหน่วย ผ่านนะคะ อ่ะ อ่ะดูนะคะ ทีนี้เรามาดูเรามาหาผลลบของเจ็ดร้อยหกสิบห้ากับห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมาหาผลลบของเจ็ดร้อยหกสิบห้ากับห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือเจ็ดร้อยหกสิบห้าลบห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะก็แยกให้ดูเหมือนเดิมคือหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยมาดูในหลักหน่วยเจ็ดร้อยหกสิบห้า ห้าหน่วยเป็นตัวตั้งเจ็ดหน่วยเป็นตัวลบ นะคะห้าหน่วยน้อยกว่าเจ็ดหน่วยลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมาก็คือหกสิบกระจายมาสิบอ่ะกระจายมาสิบนะคะ หกสิบกระจายออกไปแล้วสิบก็เหลือห้าสิบใช่ไหมคะอ่ะบอกแล้วพอกระจายมาสิบ บวกห้าก็เป็นเท่ากับเท่าไหร่คะสิบห้า สิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับแปด ใช่ไหมคะเขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งในหลักหน่วยห้าหน่วยน้อยกว่าเจ็ดหน่วยกระจายตัวตั้งหนึ่งสิบจากหลักสิบเป็นสิบหน่วยเขียนสิบในหลักหน่วยแล้วในหลักสิบก็เหลือ ห้าสิบเขียนห้าในหลักสิบ สิบหน่วยกับห้าหน่วยอ่าสิบหน่วยกับห้าหน่วยมารวมกันก็ได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าลบเจ็ดอ่านะคะสิบห้าลบเจ็ดก็ได้แปดหน่วยเราก็เขียนเลขแปดลงในหลักหน่วย อ่า เข้าใจนะผ่านนะคะ มาดูนะคะเราจะกระจายจากเรากระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วยเมื่อเราลบหลักหน่วยได้แล้วเท่ากับแปดมาดูในหลักสิบ ห้าสิบลบหกสิบ ห้าสิบเป็นตัวตั้งซึ่งน้อยกว่าตัวลบหกมันลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากไหนคะจากหลักร้อยมาอ่าขั้นที่สอง ในหลักสิบน้อยกว่าหกสิบกระจายตัวตั้งหนึ่งร้อยอ่ากระจายตัวตั้งหนึ่งร้อยจากหลักร้อยเป็นสิบใช่ไหมคะเอาไปหนึ่งร้อยจากตัวตั้งอ่าจากหลักร้อย หนึ่งร้อยเป็นสิบนะคะเป็นสิบ อ่า ก็เป็นสิบห้า สิบบวกห้าก็ได้สิบห้าทีนี้ตัวตั้งในหลักสิบเท่ากับสิบห้าแล้วสิบห้าสามารถลบ หกสิบได้ ใช่ไหมคะอ่า ลบหกสิบก็ได้เก้าสิบ หลักร้อยเขากระจายออกไปแล้วนะคะหลักร้อยเขากระจายออกไปแล้วก็เหลือเท่าไหร่คะหกร้อยทีนี้หกร้อยลบ อ่าหกร้อยลบหนึ่งร้อย ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยก็เขียนเลขหนึ่งในหลักร้อยอ่ะดูในทางขวามือของนักเรียน นักเรียนดูทางขวามือเมื่อกี้ครูอธิบายเหมือนกันนะคะคือห้า นะคะตัวตั้งเจ็ดร้อยหกสิบห้านะคะห้าหน่วยลบเจ็ดหน่วยลบไม่ได้เพราะเจ็ดมากกว่าห้าต้องไปกระจายจากหกมาเป็นสิบ สิบบวกห้าก็ได้เท่ากับสิบห้าเราก็ค่าเลขห้าออกก็เขียนสิบห้าบนเลขห้า หกสิบกระจายออกไปแล้วสิบก็เหลือห้าสิบก็ค่าเลขหกออกเขียนเลขห้าแล้วสิบห้าลบเจ็ดก็ได้เท่ากับแปดหลักสิบห้าลบหกได้อ่ะห้า ห้าลบหกไม่ได้ใช่ไหมห้าสิบลบหกสิบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากอะไรมาคะหลักร้อยมาหลักร้อยมาเป็นสิบ สิบบวกห้าก็ได้สิบห้าเหมือนกันสิบห้าลบหกสิบก็เหลือเก้าสิบก็ใส่เลขเก้าในหลักสิบ หลักร้อยเขากระจายไปแล้วนะกระจายไปแล้วหนึ่งร้อยใช่ไหมก็เหลือหกร้อยหกร้อยลบสามารถลบห้าร้อยได้ก็เท่ากับหนึ่งร้อยก็เขียนเลขหนึ่งในหลักร้อยดังนั้นข้อนี้เจ็ดร้อยหกสิบห้าลบห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะนักเรียนดูชัดๆนะคะจากหลักหน่วยหลักสิบกระจายมายังหลักหน่วยเพราะหลักหน่วยไม่สามารถที่จะลบได้เพราะตัวลบมากกว่าพอมาหลักสิบหลักสิบน้อยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็ต้องกระจายจากหลักร้อยมาหลักสิบหลักการคิดง่ายๆก็คือกระจายจากหน้ามาหลังนะคะอ่า นะคะ อ่าดูนะคะ อืม นักเรียนดูหาผลลบของแปดร้อยยี่สิบห้ากับ หกร้อยสามสิบเจ็ด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือแปดร้อยยี่สิบห้าลบด้วยหกร้อยสามสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีสี่เหลี่ยมนะคะไม่มีคำตอบ ตั้งตัวตั้งแนวตั้งแปดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยหกร้อยสามสิบเจ็ด นักเรียนมาดูกระจายจากหลักสิบห้าหน่วยลบเจ็ดหน่วยลบไม่ได้เมื่อลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมาสองสิบเอาไปสิบ สิบบวกห้าก็ได้เท่ากับสิบห้าทีนี้ตัวตั้งมากกว่าตัวลบแล้วสิบห้าลบเจ็ดก็ได้เท่ากับแปด พอมาหลักสิบเขาเอาไปแล้วหนึ่งสิบก็เหลือหนึ่งสิบ หนึ่งสิบลบสามสิบลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากหลักหลักร้อยมา สิบก็ไปกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามเอ่อลบสามก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปด ถูกไหมคะสิบเอ็ดลบสามก็ได้เท่ากับแปด ทีนี้ในหลักร้อยกระจายออกไปแล้วหนึ่ง นะคะก็เหลือเจ็ดร้อย กระจายออกไปแล้วหนึ่งร้อยก็เหลือเจ็ดร้อยเอาดูนะคะ เจ็ดลบหกเท่ากับหนึ่งนักเรียนดูกระจายสิบหน่วยจากหลักสิบบวกกับห้าตรงนี้ไปยืมหลักอ่าไปกระจายจากหลักสิบมาเขาไม่ให้พูดว่ายืมนะคะขอโทษด้วยนะคะ อ่ากระจายจากหลักสิบบวกกับห้าก็ได้เท่ากับสิบห้าเขียนสิบห้าในหลักหน่วยโดยขีดขีดตัวแรกออกขีดเลขห้าออกแล้วเขียนสิบห้าด้านบนและเอามาลบกันขั้นที่สอง ในหลักสิบเหลือหนึ่งสิบก็เขียนหนึ่งในหลักสิบอ่าในหลักสิบเขาเอามีมีสองสิบแล้วหน่วยเขากระจายไปยังหลักหน่วยก็เหลือหนึ่งสิบก็เขียนเลขหนึ่งไว้ขี้เลขอ่าค่าเลขค่าขีดค่าเลขสองออก นะคะแล้วมาลบกันนะคะอ่าสิบห้า นะสิบห้าหน่วยลบเจ็ดหน่วยได้แปดเราใส่ไปแล้วกระจายจากสิบ จากหลักร้อยบวกกับหนึ่งสิบก็ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามก็เท่ากับเท่าไหร่คะ แปด สิบเอ็ดลบสามสิบก็ได้เท่ากับแปดสิบเขียนแปดลงในหลักสิบ นะคะเจ็ดร้อยลบด้วยหกร้อยได้หนึ่งร้อยเขียนหนึ่งร้อยในหลักร้อย อ่า คุณครูคิดว่านักเรียนเข้าใจนะคะอธิบายให้เห็นชัดๆตัวหนังสือก็มีให้เห็นคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้และเข้าใจว่าถ้าหลักหน่วยลบไม่ได้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนักเรียนก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมาหลักหน่วยถูกไหมคะอ่านักเรียนเข้าใจตรงนี้พอมาหลักสิบเขาขอยืมอ่าเขากระจายออกไปแล้วก็ เหลือน้อยกว่าตัว ลบก็ต้องไปไปกระจายจากหลักร้อยมายังหลักสิบ ถึงจะลบกันได้ใช่ไหมคะ เข้าใจนะคะ อ่าคุณครูคิดว่านักเรียนเข้าใจนะคะที่คุณครูอธิบายนะคะแล้ว ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ด้วยก็สามารถที่จะ อ่านและเข้าใจที่คุณครูอธิบายนะคะ อ่าคุณครูไปต่อนะคะ อ่าสรุปนะคะ อ่า สรุปนะคะ เขาบอกว่าการลบจำนวนสองจำนวนอ่าเมื่อกี้ให้ดูจำนวนสองจำนวนใช่ไหมตัวตั้งกับตัวลบให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน ก็คือหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลักสิบลบหลักสิบจะมีการกระจายจำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วย เมื่อจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ ครูเชื่อว่าลูกเข้าใจตัวตั้งอยู่ด้านบนตัวลบอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ อ่ะ เอาใหม่นะคะการลบจำนวนสองจำนวนเมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนดูแล้วสไลด์ก็ดูนะคะก็หมายความว่าให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันจะมีการกระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วยเมื่อกี้หลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบซึ่งลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมายังหลักหน่วย กระจายมาสิบบวกกับตัว ที่มีอยู่เดิมใช่ไหมอย่างเช่นห้าบวกกับสิบที่กระจายมาจากหลักสิบก็เป็นสิบห้า สิบห้าลบ เจ็ดก็ได้เท่ากับแปดถูกไหมลบได้แล้วจากหลักหน่วยเมื่อกี้หลักหน่วยเรียบร้อยเมื่อจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบจะมีการกระจายจากหลักร้อยไปหลักสิบ อ่า เพราะว่าหลักหน่วยนั้นเราเราเอาไปแล้วใช่ไหมคะ พอมาหลักสิบหลักสิบน้อยกว่าก็ต้องไปที่ไหนคะ ไปยืมหลักร้อยมา อ่าไปกระจายจากหลักร้อยมาไม่ใช่ไปยืมนะคะขอโทษด้วยติดนะคะเออเพราะว่าเวลาสอนนักเรียนชอบจำเหมือนกับที่คุณครูจำก็คือยืมนะคะก็คือกระจายจากหลักร้อยมาหลักสิบเมื่อจำนวนในหลักสิบของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักสิบของตัวลบ ถูกไหมคะตัวตั้งอยู่ด้านบนตัวลบอยู่ด้านล่างตัวตั้งมีจำนวนน้อยกว่า ตัวลบซึ่งอยู่ด้านล่างมันลบไม่ได้เราก็ต้องไปกระจายจากหลักร้อยมายังหลักสิบ คุณครูเชื่อว่าที่คุณครูสรุปนักเรียนเข้าใจ นะคะคือหลักหน่วยลบหลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมายังหลักหน่วย ใช่ไหมคะอ่า มายังหลักหน่วยทีนี้พอหลักสิบเขาเอาออกไปนะคะกระจายไม่ใช่เอาออกกระจายไปยังหลักหน่วย หลักสิบตัวตั้งน้อยกว่าหลักสิบตัวลบก็ลบไม่ได้อีกก็ต้องกระจายจากหลักหลักอะไรคะหลักร้อยมายังหลักสิบเพื่อที่จะให้ตัวตั้งมากกว่าตัวลบถึงจะลบกันได้ใช่ไหมคะ อ่าเข้าใจนะคะอ่าต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ หน้าเดียวเอง นะคะการลบแบบกระจายเขาตั้งเขาให้โจทย์มาเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนคิดก็คือถ้า หลักหน่วยตัวตั้งของหลักหน่วยลบตัวลบของหลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบของหลักหน่วยลบไม่ได้นักเรียนก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมายังหลักหน่วย ใช่ไหมคะ อ่าแต่ถ้า ตัวลบ ตัวตั้งของหลักหน่วยมากกว่าตัวลบของหลักหน่วยนักเรียนก็สามารถลบกันได้เลยไม่ต้องกระจายมานะคะนักเรียนจะสับสับสับสนตรงนี้นะคะอ่าเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ นะคะหากนักเรียนคนใดไม่ได้ เข้าเรียนในวันที่คุณครูสอนนะคะให้นักเรียนดูสไลด์นี้ดูคลิปนี้และถ้ายังไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองโทรหา ตามไลน์ได้เลยนะคะเพราะผู้ปกครองแต่ละคนเขาจะมีอยู่แล้วบางคนก็ไม่ได้เข้าเรียนนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะขอนักเรียนสู้ๆโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ